เอาใหม่
โตเป่า
เออ
มันไม่ได้อะที่รัก
เออยี่สิบ
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่
นี่ได้ยี่สิบ
ไม่ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันไม่ไม่
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งดิทำไมทำอย่างนี้อ่ะ เริ่มตรงนี้จริงแต่โตดูยายไว้นะลูก โอ้
เออ
ลมไม่ออกไปไหนหรอก โอ้
โอ้โห
โอ้หนึ่งสอง
เอา เอา
แล้ว
เอาเอาอีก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 
สองสามไปตกลงตกไป
พอแรงๆอ่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
ไม่เก่งได้ไง เออ
เอ้า
เจ็ดสิบโต
มา
อันนั้น
อ้าว
เอ่อ
พันสองครับผม
มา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 
สามพัน
อ่านเท่าไหร่
อยากโชว์
อ่านเท่าไหร่
เกมนะเป็นเกมนะไม่เป็นไรมันเป็น
อันนี้ไป
มันเป็นเกมมันเป็นเกมอ่าโอเค เย
ทำไมอ่ะ
้
เออ แรงๆดิ เอ้
เฮ้
ย
ยเฮ้ยเยอะ
เอา
อันนั้นต่อ
เย้
โตเร็ว
เย้ ไหนโชว์นี้ได้เท่าไหร่
โชว์โชว์โชว์มาโต
ได้กันเท่าไหร่บ้าง เอ้ย เท่ากันเลยอะ
อยากให้เล่นเกมอะไรต่อ คอมเมนต์มา
มามา